อ่าสวัสดีครับ เราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ก็มีแพ็คเนาะเดี๋ยวพี่เข้าไปตีแพ็คดีกว่านะครับ วันนี้ก็เป็นวันว่างนะครับ โอเค เดี๋ยวมีแพ็คไหนเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ โอเค เดี๋ยวจะมีหลีกเข้ามานะ บังคับใช้ตัวกินพืชนะครับ นี่ก็เหลือสองแพ็คนะครับที่พี่มีแพ็คสัตว์โลกล้านปีแล้วก็แพ็คนี้นะครับ แพ็คใช้ตัวชุดเดียวลงต่อสู้กับคู่ต่อสู้หลายตัวเนาะ เป็น Double the Dinosaur นะครับ ก็ได้ไดโนเสาร์สองตัวนะ ได้การ์ดสองใบ โอเค เดี๋ยวพี่ก็เข้าไปตีแพ็คนี้แหละนะครับ ของยังรางวัลอย่างอื่นก็ธรรมดาธรรมดา โอเคว่าแล้วก็เดี๋ยวลงกันเลย ก็ต้องสู้กับคู่ต่อสู้ห้าตัวนะในรอบแรก เดี๋ยวเราก็จัดไดโนเสาร์ระดับกลางๆลงไปสู้ละกันนะครับ ก็ไม่รู้ว่าคู่ต่อสู้มันจะเก่งขนาดไหนเนาะ เดี๋ยวจัดแถวนี้แหละลงนะครับ ก็จัดเจ้าคาโน่ลงก่อนเลยปึ๊บ แล้วก็ครึ่งบกครึ่งน้ำตัวนี้ โอเค ไม่รู้นะครับว่าคู่ต่อสู้จะเก่งไหม โอ้ยไม่เก่งเลยนี่ โอเคงี้ง่าย เราก็โจมตีก่อนเลย ไปหนึ่งแต้มไปนอนก่อนตัวแรก โอเค อย่างง่ายได้นะครับ เหลืออีกสี่ตัว ตัวที่สองมีสองแต้ม แล้วมันก็โจมตีหนึ่งอ่า เหลือหนึ่งนะ โอเค เดี๋ยวเราก็ตีสองแต้มเลยอย่างนี้ ไป จัดสองแต้มไป นอนไปนอน โอเคครับ ตัวที่สามเป็นกินเนื้อนะ ว่าไง ไม่ทำอะไร เราก็ตีเลยดิไป โอเค ผลต่างหนึ่งแต้มก็นอนสิครับ ตอนนี้เขาเหลือสองตัวแล้วนะ มีสามแต้ม ไม่ทำอะไร เราก็ตีเลยไป โอเค ไปนอน เหลือตัวสุดท้าย มีหกแต้มแล้ว มันตีเราแน่เลย โอเค มันตีมาสี่นะครับ ปัง เรานอนนะครับ กินพืชลงสนามแพ้ทางเขา เราก็ อ่า ตีเลยแล้วกัน ไป สี่แต้ม เขาสองแต้มยังไม่นอนนะ ปัง หืม เหลือนิดเดียว โอเค มีสี่แต้มแล้ว มันโจมตีสาม โอเค ไม่เป็นไรนะครับ เรามีครึ่งบกครึ่งน้ำปิดท้ายไว้อยู่ ชนะทางเขาอยู่แล้ว เราก็จัดเลยสี่แต้ม รอบแรกสบาย ปรับปังเรียบร้อย โอเคครับ ก็ชนะไปอย่างง่ายดายนะครับ รอบแรก เอ่อ แพ็คนี้คู่ต่อสู้ก็ไม่เก่งเนาะ ธรรมดาธรรมดาเลยอะ โอเค ไปรอบสองกันดีกว่านะครับ รอบสอง มันน่าจะเก่งขึ้นอีกนิดนึงอะนะครับ เดี๋ยวเราก็จัดตัวเก่งขึ้นอีกหน่อยลงละกัน เอ่อ จัดตัว เอานี่แหละ แถวนี้แหละ จัดเจ้า อลังกาปึ๊บ ปึ๊บ โอเค น่าจะไหวอยู่ ก็ยังไม่เก่งนะ คู่ต่อสู้ เฮ้ย ก็ดีนะเนี่ย เราก็โจมตีเลย ไป หนึ่งแต้ม ไปนอน ไปนอน โอเคครับ ตัวที่สอง ยังเป็นกินพืชอยู่นะ รอบนี้ก็สู้ห้าตัวเหมือนเดิมนะครับ มีสอง ไม่ทำอะไร เราก็ตีเลย เข้าหนึ่งแต้มนี้ก็นอนสิครับ โอเค ตัวที่สามนะครับ มีสามแต้ม สามแต้มแล้ว ไม่ทำอะไรแล้วทีนี้ ไป สามแต้มอีก เข้าอีก ไป นอน ตัวที่สาม เหลืออีกสองตัวเองนะครับ มีห้าแต้ม แพ็คนี้ถือว่าง่ายเลยนะเนี่ย อ่ะ ไม่ทำอะไร แล้วก็ตีไปเลยไป โอ้โห ป้องกันสี่ไม่เข้าเลยนะ ปัง ตอนนี้มันมีห้าแต้มนะครับ ห้าแต้มแล้ว ไม่ทำอะไร เรามีห้าเหมือนกัน เราก็ เอ่อ เปลี่ยนตัว แล้วก็ชาร์จ ไป มีสาม เอ้ย ป้องกันสามนะเมื่อกี้ ตอนนี้มันมีหกแต้มนะครับ หกแต้มแล้ว มันโจมตีห้า ปัง เข้านิดเดียวเอง โอเค เราก็จัดเลย ไป เอาแต้มหนึ่งก็เรียบร้อยสิครับ โอเค ตัวสุดท้ายนะครับ เฮ้ย ชิลเลยนะ แพ็คนี้ไม่คิดว่าจะชิลขนาดนี้ โอเค มันโจมตีมาสี่ สบายสบาย ตอนนี้เรามีแปดก็ใส่หมดเลยไป แปดแต้มไป มาบ ปรับปรับปรับเรียบร้อย โอเคครับ ก็ชนะไปนะครับสำหรับรอบที่สองของแพ็คนี้เนาะ ชิลมากเลยอ่ะ ได้ดินเอม่วงห้าสิบนะครับ ต่อไปรอบที่สามจะชิลต่อไหมไปดูกัน รอบที่สาม เอาตัวเก่งขึ้นกว่าเดิมนิดนึง เหมือนคู่ต่อสู้มันจะค่อยๆเก่งขึ้นเรื่อยๆนะ เอ่อ ก็ แถวนี้แหละ เนาะ ตัวแรกก็ อลังกาเนี่ยแหละ แล้วก็ เอ่อ มีแต่ตัวกินพืชเนาะ แถวนี้ เอานก แล้วก็ ครึ่งบกครึ่งน้ำ ตัว ตัวนี้เลยแล้วกัน โอเค ไม่น่าจะมีปัญหานะ มา ตีก่อนได้เลย ไป หนึ่งแต้ม ไปนอนอย่างรวดเร็ว ปัง เรียบร้อย ตัวที่สอง กินเนื้อ มีสองแต้ม แล้วโจมตีมาหนึ่งนะครับ โอเค เราก็จัดสองแต้มเลยไป เข้าหนึ่งแต้ม ไปนอน เร็วมาก ตัวที่สามของเขา มีสอง ไม่ทำอะไร เราก็ตีสามเลย ไป เข้าสองแต้มอย่างนี้ก็ นอนอย่างง่ายดาย เฮ้ย ชิลมากเลยอะ ชิวๆเลยนะเนี่ย มีสี่ แล้วก็โจมตีสี่ ปัง แต้มหมดใช่ไหม ไป หนึ่งแต้ม ไป นอน โอ้ แป๊บเดียวตัวสุดท้ายแล้วนะ มีห้า เอ้ย มีสี่แต้ม โจมตีสาม โอ้โห จะ ชิวไปไหนแพ็คนี้ ของรางวัลก็ถือว่าโอเคนะ แจกไดโนเสาร์ทั้งสองตัว ถ้าได้ตัว Legendary ระดับหนึ่ง สองใบเลยก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยแพ็คนี้นะครับ โอเคชนะไปนะครับ รอบที่สาม โอเครับ ดี เอ็น เอ ม่วงอีกห้าสิบนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปรอบสุดท้ายกันดีกว่า แต่หน้าปกมันอินโดมินัสเล็กเนาะ นึกว่าจะยาก เราก็จัด นี่ อลังกาอีกอะ แรปเตอร์ ดีไหม ไม่ดี เอาอลังกาดีกว่า แล้วก็ นก แล้วก็ นี่ โอเค มา รอบแรกเราก็ตีได้เลยเหมือนเดิมนะเนี่ย คู่ต่อสู้มันค่อยๆเก่งขึ้นเรื่อยๆ แต่เก่งไม่สุดนะ ปัง เรียบร้อย เด็กสี่ตัว ตอนนี้มีสองแต้ม ไม่ทำอะไร ผมก็ตีเลย ไป สอง อืม ป้องกันสองนะ โอเค มันยังคงมีสองแต้มอยู่ แล้วไม่ทำอะไร ก็เจอสามแต้มไปดิไป เขาสองแต้มไปนอนไปนอน ตัวที่สาม เหลืออีกสามตัวนะ มีสี่แต้ม อ่ะ ทำอะไรทำมา ไม่ทำอีก เราก็ ไป โอ้โห ป้องกันสาม นึกว่าจะป้องกันไม่ถึง โอเค ตอนนี้มันมีห้าแต้มแล้วนะ ห้าแต้มแล้ว ไม่ทำอะไรอะเฮ้ย สะสมเยอะไปละ ไป ห้าแต้มเลยทีนี้ โอ้โห ทีนี้ป้องกันแค่สองเอง ปัง เรียบร้อย เหลืออีกสองตัวเองนะครับ อ่า เนี่ยตัวสุดท้ายเขาอินโดมินัสเล็กนะ ตัวนี้ทีเล็ก แล้วมันก็โจมตีห้า อย่างนี้เราก็นอนสิครับ โอเค เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนตัวกินพืชมาสะสมแต้มเนาะ เราก็ชาร์จเลยนะครับ มา ตอนนี้มันมีห้าแต้ม ห้าแต้มก็ตีมา ไม่ตีนะ เราก็ชาร์จสี่ โจมตีสามไป เข้าแต้มหนึ่งขอตอนนิดนึง ปัง ครึ่งหลอดเหมือนกันนะเนี่ย ตอนนี้มันมีเจ็ดแต้มนะครับ แล้วมันก็โจมตีแค่สี่ เฮ้ย รู้เกมมากไปแล้ว โอเค เดี๋ยวเราก็ต่อต่อ เราก็ ไป เข้าแต้มหนึ่งนะ ก็นอนเหมือนกันสิ โอเคครับ ตัวสุดท้ายเขา อินโดมินัสเล็กนะครับ มีสี่แต้ม ไม่ทำอะไรเหรอ อย่างนี้เดี๋ยวขอเปลี่ยนตัวเลย เอานกลงมาจัดการ แล้วก็ ไปเลยเจ็ดแต้ม ไป เข้าห้าแต้มอย่างนี้ก็ ปับ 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 เรียบร้อยไป โอเคครับ ก็ชนะไปทุกรอบเลยนะ แพ็คนี้ถือว่าง่ายมากนะครับ ถ้าได้ของรางวัลดีก็จะแจ่มเลย นี่ได้แล้วนะ Double the Dinosaur ไป โอ้โห ได้ระดับ rare สองตัว ถ้าได้ Legendary นี่ถือจะถือว่าดีมากเลยนะครับ โอเค ไม่เป็นไร ได้แต้ม เจ ดับเบิลยู อีก สองร้อยห้าสิบ นะครับ โอเค รับของรางวัล รายวัน แล้วก็ไปรับ ดี เอ็น เอ ส้มนะครับ โอเคก็จบไปนะครับสำหรับการตีแพ็ควันนี้ก็ถือเป็นว่าเป็นวันพักเลยนะ ก็แพ็คถือว่าแพ็คง่ายมาก แต่ถ้าใครได้ตัว Legendary ระดับ หนึ่ง สอง ใบเนี่ย ถือว่าคุ้มมากนะ เป็นแพ็คที่คุ้มมาก แต่ของพี่ได้แค่ระดับ rare เองเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย อ่า เย็นนี้มีลีกนะครับ โอเค เดี๋ยวมาเจอกันละกันนะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ